อุทาหรณ์สามก๊ก อย่าเป็นเยี่ยงโลซก บุคคลในวรรณกรรมสามก๊ก ที่น่าเหนื่อยใจมากที่สุดก็คือโลซก โลซกทำงานให้กับซุนกวน นโยบายผูกไมตรีกับเล่าปี่ โลซกก็เป็นส่วนสำคัญทำให้พันธมิตรซุนกวนเล่าปี่เกิดขึ้นได้ เหตุผลสำคัญของโลซก ก็คือการใช้เล่าปี่มาเป็นกันชนให้งอก๊ก แต่ประโยชน์หลักสำคัญนั้นเกิดขึ้นกับฝ่ายเล่าปี่เพียงฝ่ายเดียว วันเวลาผ่านไป เล่าปี่ปีกกล้าขาแข็งขยายตัวจากเกงจิ๋วไปสู่เสฉวนและฮั่นจง จนมีเขตอำนาจเหนือซุนกวน ทำให้ซุนกวนนั้น ต้องการทวงคืนสัญญาที่เล่าปี่กับขงเบ้งนั้นเคยเซ็นเอาไว้ใน เอ็ม โอ ยู เมื่อครั้งก่อน ฝ่ายโลซกนั้น จึงต้องรับหน้าที่ ในการทวงคืนเก้งจิ๋ว เพราะโลซกนี้ รับเป็นนายประกันให้กับเล่าปี่ ทำให้ซุนกวนนั้นยอมตกลงทำ เอ็ม โอ ยู กับฝ่ายเล่าปี่ เล่าปี่นั้น เมื่อโลซกมาทวงถาม ก็บ่ายเบี่ยง อ้างเหตุผลต่างๆนานาในความยากลำบากของตนเอง จึงไม่สามารถคืนกังเหลงได้ แต่สรุปความในใจของเล่าปี่ก็คือ ไม่คืน ทั้ง ยังให้โลซกนั้นเดินทางไปทวงกับกวนอูอีก ซึ่งฝ่ายโลซกนั้น ก็ต้องดันด้นเดินทางไปทวงกับกวนอู ซึ่งกวนอูเอง ก็ตีหน้ามึนทำหน้าตึงใส่โลซก และบอกว่า ไม่คืนอะ ทำให้โลซกนั้น ต้องย้อนกลับมาทวงกับเล่าปี่ เล่าปี่ก็ไม่ยอมคืนอีก เพราะกวนอูนั้นดูแลอยู่ สรุปสุดท้าย โลซกต้องเดินทางไปไปมามา สุดท้ายก็ต้องกลับงอก๊กด้วยมือเปล่า ทำให้ซุนกวนและขุนนางงอก๊กนั้น กดดันโลซกอย่างหนัก ฝ่ายโลซกนั้น ซึ่งเป็นนายประกันให้กับเล่าปี่ ต้องเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มาบัดนี้ เหตุการณ์แปรเปลี่ยนน้ำใจคนเห็นธาตุแท้ จนโลซกนั้น จึงต้องใช้แผนลวงกวนอู มาฆ่าทิ้ง แต่ก็ล้มเหลวไปในที่สุด เพราะกวนอูนั้นรู้ทัน จึงเนียนจับตัวโลซกเป็นประกัน ทำให้ฐานงอก๊กที่ซุ่มอยู่ไม่กล้าฆ่ากวนอู ฝ่ายกวนอูจึงลอยตัวหนีกลับไปได้แบบสบายๆ เหตุการณ์เหล่านี้ ทำให้โลซกนั้นเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ในสายตาของซุนกวนและขุนนางงอก๊กทั้งปวง และถูกเล่าปี่กับขุนนางฝ่ายจกก๊กนั้น หัวเราะชอบใจที่สามารถปั่นหัวโลซกได้ ภายหลังจากนั้นไม่นานนัก เมื่อโลซกตาย ซุนกวนก็เข้าโจมตีเก้งจิ๋ว โดยส่งลิบองเป็นแม่ทัพทำการรบ ในขณะที่ฝ่ายกวนอูนั้น เดินทัพไปโจมตีเมืองฟ่านเฉิง ชายแดนของรัฐวุยอยู่นั่นเอง เมื่อฝ่ายลิบองยึดเกงจิ๋วได้ พร้อมกับเอาตัวกวนอู มาให้ซุนกวนนั้นประหารได้เป็นผลสำเร็จ ทำให้กวนอูนั้นต้องกลายเป็นผีขุนพลที่ไร้หัวในแดนกังตังนั่นเอง บทสรุปความขัดแย้งจึงต้องยุติลงด้วยเลือดของทั้งสองฝ่าย <sighs> ช่วงชีวิตของโลซกในวรรณกรรมนั้น เป็นที่น่าเคารพนับถือจากซุนกวน ดำรงตำแหน่งใหญ่โตสืบต่อจากจิวยี่ แต่ชีวิตต้องมาด่างพร้อยมีประวัติเรื่องเกงจิ๋ว แม้ว่าพันธมิตรเล่าปี่ซุนกวนนั้น โลซกถือได้ว่าเป็นผลงานความสำเร็จ ที่ทำให้ภายในของหง่อกกนั้นสงบศึกและพัฒนาเขตอำนาจของตนเองได้ ในขณะที่เล่าปี่นั้นก็สร้างเนื้อสร้างตัวจากพันธมิตรนี้ แต่ท้ายที่สุดเมื่ออำนาจของเล่าปี่เติบโตเกินควบคุม และคำสัญญาที่กลายเป็นคำลวงทำให้โลซกนั้นเหนื่อยยากลำบาก ต้องเดินทางไปเจรจาความ แต่ก็ถูกกดดันจากทุกฝ่าย ช่างเป็นความเหนื่อยยากที่น่าเศร้าใจยิ่งนัก การเป็นตัวกลางในบางครั้งก็ไม่ได้มีความคุ้มค่าต่อตัวเอง หากไม่สามารถเลือกจุดยืนที่ชัดเจนตั้งแต่ต้น ก็จะกลายเป็นความยากลำบากในอนาคต จากทุกฝ่ายที่กดดันคนกลางเยี่ยงโลซก นี่จึงเป็นอุทาหรณ์อย่างดี อย่าเป็นนายประกันแบบโลซก อย่าประกันให้กับใคร หากตัวเองไม่ได้รับผลประโยชน์ เพราะสุดท้ายความหายนะก็คือสิ่งที่ตนเองนั้นต้องแบกรับแบบที่โลซกนั้นเผชิญอยู่ฮะ